60 กว่าปีแล้วนะครับ ที่ปริศนาการลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดียังคงเป็นเหมือนเงามืดที่ทอดทับประวัติศาสตร์อเมริกา เป็นคำถามที่ยังหาคำตอบสุดท้ายไม่ได้ และที่สำคัญเลยนะครับ มันคือจุดเริ่มต้นของความคลางแคลงใจที่กัดกินความเชื่อมั่นของคนในชาติมาจนถึงทุกวันนี้ คำพูดนี้มันสะท้อนความรู้สึกของคนอเมริกันจำนวนมากได้ดีเลยทีเดียวครับ บาดแผลทางใจที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันลึกซึ้งมาก มันไม่ใช่แค่การสูญเสียประธานาธิบดี แต่มันคือการสูญเสียความเชื่อมั่น ความไร้เดียงสาของชาติไปตลอดกาล เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ เราต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นในวันแห่งโศกนาฏกรรมที่เมืองดัลลัส ลองนึกภาพตามนะครับ บรรยากาศในวันนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็เสียงเชียร์ ผู้คนออกมายืนรอต้อนรับผู้นำหนุ่มของพวกเขา ไม่มีใครเลยครับที่จะคาดคิดว่าภาพแห่งความหวังตรงหน้ากำลังจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ในอีกไม่กี่วินาทีต่อมา และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุด ที่เปลี่ยนโศกนาฏกรรมครั้งนี้ให้กลายเป็นภาพจำที่ติดตาคนทั้งโลกไปตลอดกาล ฟิล์มซาพรูเดอร์ มันคือฟิล์มสมัครเล่นแค่ 26 วินาที ที่บันทึกความจริงอันโหดร้ายเอาไว้ได้ครบทุกวินาทีทำให้ทุกคนได้เห็นช่วงเวลาสุดท้ายของประธานาธิบดีเคนเนดีแบบไม่มีอะไรปิดกั้น แล้วเหตุการณ์หลังจากนั้นมันก็เกิดขึ้นรวดเร็วจนน่าตกใจ ภายในเวลาแค่ 48 ชั่วโมง ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญที่สุด ถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าคนทั้งประเทศ ผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ นั่นหมายความว่าโอกาสที่จะได้ไต่สวนความจริงในชั้นศาลมันได้หมดสิ้นลงไปตลอดกาล การตายของออสวอลเลตไม่ได้ทำให้คดีนี้คลี่คลายลงเลยครับ แต่มันกลับจุดชนวนคำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีก และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครั้งใหญ่ ระหว่างเรื่องเล่าอย่างเป็นทางการของรัฐบาล กับความสงสัยของสาธารณชน ที่ไม่เคยจางหายไปเลย ประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ผลการสอบสวนของรัฐบาลเองเนี่ยแหละครับ ที่ออกมาขัดกันเองซะอย่างนั้น คณะกรรมการชุดแรกคือคณะกรรมการวอร์เรน สรุปง่ายๆเลยว่าลีฮาวีออสวอลด์ลงมือคนเดียว แต่พอเวลาผ่านไป 15 ปี คณะกรรมการอีกชุดกลับบอกว่า ไม่น่าจะใช่คนเดียวนะ น่าจะเป็นการสมรู้ร่วมคิด แล้วก็อาจจะมีมือปืนมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำอ้าว แล้วทีนี้ความจริงมันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ และนี่คือตัวเลขที่น่าทึ่งมากครับ ผลสำรวจความคิดเห็นที่ทำกันมาหลายสิบปี ตั้งแต่ปี 1966 ถึง 2004 แสดงให้เห็นว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่ คือเกือบๆ 80%ไม่เคยเชื่อทฤษฎีมือปืนคนเดียวของทางการเลยแม้แต่น้อย หรือว่าบางที ความจริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเป็นคนยิง แต่อยู่ที่ตัวตนของเคนเนดีเองคำพูดนี้ชี้ให้เราเห็นนะครับว่า ภาพลักษณ์ของเคนเนดีที่เรารู้จักกันดี อาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากโศกนาฏกรรมและเสน่ห์ส่วนตัวของเขา มากกว่าผลงานที่แท้จริงในฐานะประธานาธิบดีก็ได้ และนั่นก็นำเรามาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าเราลองมองข้ามเงาของโศกนาฏกรรมไป เราจะเห็นอะไร
มรดกที่แท้จริงของเขาคืออะไรกันแน่ เราลองมาพิจารณาตัวตนและผลงานของเขาในฐานะประธานาธิบดีกันอย่างจริงจังดูดีกว่าครับ
กราฟนี้แสดงให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ถึงแม้ภาพลักษณ์ของเขาจะดูดีมาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคะแนนนิยมของเคนเนดีกำลังอยู่ในช่วงขาลง จากที่เคยสูงถึง 75%ในปีแรก เหลือแค่ 58%ตอนที่เขาเสียชีวิต มันเป็นสัญญาณว่าช่วงเวลาฮันนีมูนของเขากับประชาชนกำลังจะจบลงแล้ว
และนี่คือคำถามสำคัญเลยครับ ที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความเป็นผู้นำของเคนเนดีบนเวทีโลกอย่างแท้จริง
นี่เป็นความคิดเห็นที่ต้องบอกว่ารุนแรงและตรงไปตรงมามาก ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับภาพลักษณ์คาเมลอตที่ดูสวยหรูอย่างสิ้นเชิง แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่หนักหน่วงต่อการทำงานของเขาเช่นกัน
แล้วทำไมถึงมีเสียงวิจารณ์แรงขนาดนั้น เราลองมาดูเหตุผลกันครับ ไล่มาตั้งแต่ปฏิบัติการบุกอ่าวหมูที่ล้มเหลวไม่เป็นท่า ไปจนถึงวิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบา ที่เกือบจะลากโลกทั้งใบเข้าสู่สงครามนิวเคลียร์ และที่สำคัญที่สุดเลย คือการอนุมัติรัฐประหารในเวียดนามใต้ ซึ่งนักประวัติศาสตร์หลายคนมองว่านี่แหละครับ คือบาปดั้งเดิมที่นำไปสู่สงครามเวียดนามที่ยืดเยื้อ
ดังนั้นประเด็นสำคัญมันก็คือ ถ้าเคนเนดียังมีชีวิตอยู่ และได้เป็นประธานาธิบดีต่ออีกสมัย ประวัติศาสตร์สงครามเวียดนาม และสงครามเย็นทั้งหมดมันจะเป็นยังไง นี่คือคำถาม what if ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และแน่นอนว่าไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่แท้จริงได้เลย
ไม่ว่าคำตอบของคำถามเหล่านั้นจะเป็นยังไง และไม่ว่าใครจะอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารก็ตาม ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ เหตุการณ์ในวันนั้น ได้ทิ้งบาดแผลที่ไม่มีวันรักษาหายไว้ให้กับประเทศ เป็นมรดกที่ยังคงอยู่ และไม่เคยถูกแก้ไขอย่างแท้จริง
คำพูดนี้อธิบายถึงสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์ผีเสื้อขยับปีก หรือ Butterfly Effect ได้ดีมากครับ แค่การที่เขายังมีชีวิตอยู่ มันอาจจะส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์โลก ในแบบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ การลอบสังหารเคนเนดีได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนทางจิตวิทยาครั้งสำคัญของชาวอเมริกัน มันคือจุดสิ้นสุดของยุคแห่งความหวัง และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคแห่งความกังขา ความไม่ไว้วางใจในสถาบันของรัฐ ซึ่งยังคงส่งผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ ทำไมโศกนาฏกรรมเมื่อ 60 กว่าปีก่อน ถึงยังคงมีพลังในการดึงดูดและหลอกหลอนจินตนาการของเราได้จนถึงทุกวันนี้ บางทีอาจเป็นเพราะว่าในปริศนานั้น มันสะท้อนถึงคำถามเกี่ยวกับอำนาจ ความจริง และชะตากรรมของโลกที่ยังคงรอคอยคำตอบอยู่เสมอ